หมูลงมา โซนด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับน้องหมูชุดแม่นางเอ็นนะครับก็มีปัญหาก็คือนี่ครับ น้องหมูดูดออกครับผมนี่ดูดออกด้านล่างนี่ครับ วันแรกเลยนะครับวันแรกเลยนี่ ดูดโซนนี้ด้วยเนาะพี่น้อง ก็ได้แก้ไขแบบชั่วคราวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะหาวิธีทาง แก้ไขปัญหาในการที่น้องหมูตัวเล็กของเรานี่แหละน้องหมูตัวเล็กของเรานี่แหละดูดออกไปเล่นด้านนอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ดูรอยของเขาออกไปดูดเนาะพี่น้อง ดูดออกไปดูดออกข้างนอกนู่นฝั่งนู้นพี่น้องแล้วก็เดินไปดูดไปฝั่งนู้น ก็ได้ ต้อนไล่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะให้น้องเข้ามาอยู่ในพื้นที่ นี่ครับปัญหาหลักก็คือน้องหมูนี่ถ้าเราทำ ตัวกั้นไม่ดีหรือทำพื้นที่ไม่ดีนี่น้องหมูก็จะออกไปข้างนอก แล้วก็ไปดุดต้นไม้ใบหญ้า ผลไม้รากไม้ของเราหมดเราก็ต้องแก้ไขไปเรื่อยๆครับผม ก็เพิ่งเอามาวันแรกก็ออกไปได้แล้วก็ตอนนี้ก็ได้แก้ปัญหาแบบชั่วคราวไปก่อนเพื่อที่จะไม่ให้น้องหมูออกไปด้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหมูด้านในของเราตัวนี้ก็คือ โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขารู้จักลวดไฟฟ้าแล้ว เขาก็ไม่เข้ามาใกล้แล้วนี่เห็นไหมเขาก็จะไม่เข้ามาใกล้เขาเห็นลวดเขาก็จะไม่เข้ามาใกล้เพราะว่าฝั่งนี้เขารู้แล้วว่ามีลวดไฟฟ้า แต่น้องหมูตัวเล็กของเรายังไม่รู้เนาะพี่น้องตอนนี้ก็เลย ให้น้องหมูนี่น้องหมูตัวเล็กนี่หัดเรียนรู้ รั้วไฟฟ้าไปก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาโดน2 ครั้ง3 ครั้งเดี๋ยวเขาก็ไม่เข้าใกล้เหมือนฝั่งที่อยู่มาก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตัวที่อยู่มาก่อนเขาก็จะรู้ว่า ตรงไหนลวดไฟฟ้า ตรงไหนที่เข้าไม่ได้ใกล้ไม่ได้เนาะพี่น้องนะเห็นไหมเขาก็ออกไป เขาก็ไม่สามารถเข้ามาหาน้องหมูตัวเล็กฝั่งนี้ได้นะครับเราก็จะทำล็อก เพิ่ม ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะแยกน้องหมูออกจากหมูตัวใหญ่ ชุดใหญ่ตัวด้านล่างของเราถ้าเราปล่อยไปรวมกันเลยปุ๊บปัญหาก็คือน้องหมูเขาจะกินอาหารไม่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ ก็เราก็ต้องทำล็อกแยก บ้านให้น้องหมูตัวเล็กใหม่แต่ตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ไปก่อนนะครับพี่น้องรอล็อกตัวนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับเดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตอีกรอบนะครับว่า เราทำไปถึงไหนแล้วการเลี้ยงหมูแล้วมีปัญหาอะไร ก็จะนำลงมาแชร์ในคลิปให้พี่น้อง FC ได้ทราบได้เรียนรู้ ในการเลี้ยงหมูเนาะพี่น้องเนาะในการเลี้ยงหมูปัญหาต่างๆนะครับ ก็หลังจากที่ชุดนี้ได้กินไก่ข้างบนเราก็ได้นำลงมาเรียบร้อยหมดแล้วเนาะพี่น้อง ก็ หลังจากที่หมูออกไปด้านนอกเราก็แก้ไขแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าน้องหมูจะออกจุดไหนอีกบ้างหรือเปล่าเพราะว่าน้องหมูนี่เขาดุดเก่งเนาะพี่น้องเขาดุดเก่งมาก เขาดุดเก่งมากเลยในการเลี้ยงหมูต้อง ทำคอกทำเล้าทำพื้นที่ให้ดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีน้ำพี่น้องแล้วก็จะเตรียมน้ำให้น้องเขาไว้หนึ่งหม้อเอาไว้กินตอนเที่ยงตอนอันนี้ นะครับ ก็ คลิปนี้เขาก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับ ปัญหาการเลี้ยงหมูแล้วถ้ามีปัญหาเรื่องไหนจุดไหนบ้างเดี๋ยวเราจะนำลง คลิปให้ดูเนาะพี่น้องเนาะถึงการแก้ปัญหาแล้วก็ปัญหาอะไรบ้างแล้วก็วิธีการแก้ปัญหา ก็ตอนนี้ก็ได้แก้ไขหมูที่ออกไปเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพอกันใหม่ครับผมกับบรรยากาศการเลี้ยงหมูแบบปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ